ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยครับในวันนี้เราก็อยู่กับเกม City Smash กันนะครับ ใช่ไหม City Smash 2 ข้ามมาภาค2เลยจำกันได้หรือเปล่านะครับ พูดเหมือนเคยเล่นเกมนี้อ่ะ เนี่ย <laughs> พูดเหมือนเคยเล่นภาคหนึ่งอะเอาจริงๆว่าเคยเล่นภาคหนึ่งนะครับ เหมือนเป็น3มิติเลย ที่จำได้เหมือนภาคหนึ่งจะเป็น2มิติใช่ไหม สองมิติใช่ไหมภาคหนึ่ง ซึ่ง City Smash เป็นรูปแบบยังไงก็เกมทำลายเมือง คล้ายๆ Solar Smash อะที่เป็นเกมทำลายโลก ใช่หรือเปล่าไม่ได้เล่นนาน เนี่ย มีอาวุธสงครามให้ใช้ มีระเบิดภูเขาไฟให้ใช้ มีฟ้าผ่า มีนู่นมีนั่น มีน้ำท่วม มีแผ่นดินยุบ มีแผ่นดินขึ้น แผ่นดินไหว มีสึนามิขึ้น มีภูตผีปีศาจก็อดซิลล่าปลาหมึก บ้านพังเขาภูเขาถล่ม น้ำกรด ลูกโป่ง เอเลี่ยนบุกโลก เครื่องบิน เรือดำน้ำ ผมคิดว่าโลกแตกแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้แหละภาคหนึ่ง แถมมีก็อดซิลล่าให้เราดูด้วย ใช่หรือเปล่า ก็อดซิลล่า ซึ่งดูจากสภาพแล้วโลกก็แตกเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่าขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้สำหรับการดูภาคหนึ่งนะครับ ต่อมามาดูภาคสอง ได้ข่าวว่าเป็นแบบ 3D ได้ข่าวว่าเกมภาคหนึ่งดังแล้วมีงบประมาณ แต่ มีแค่นี้เหรอ แต่ข้อเสียของมันคือแบบ เริ่มจาก UFO เลยกันคือ แต่ข้อเสียของมันคือ แบบด้วยความที่มันอันนั้นน่ะ ก็เลยมีคนเล่นน้อยด้วย แบบด้วยความที่มันอัปเดตมาใหม่ครั้งแรกๆ ซึ่ง UFO อันนี้เหมือนจะเป็นการดูดนะครับ ปล่อยลงมา ดูดแล้วทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ประคองขึ้นมาขึ้นมาบน UFO เลย เอ้ยเอ้ย รู้สึกเหมือน UFO กำลังจะพังเลยนะ เอียงเอียง แล้วก็ปล่อยลงมา เลยรถพัง โอ้ ปล่อย คลื่นอะไรก็ไม่รู้เลย แล้วทำไมตึกมันไม่พังอ่ะ ตึกแข็งแรงชิบหาย ต้องดูดมาปล่อย ดูดมา แล้วก็ปล่อยคลื่นพลัง รถดูไม่เป็นไรเลยเนาะ แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนจะกดค้างได้ โอ้โคตรเจ๋ง อยากรู้ว่าค้างสุดสูงสุดได้เท่าไหร่ ได้เท่านี้ เหมือน UFO จะกักเก็บพลังมากเกินไปเลยอันนั้นด้วย ดังนั้นก็อยากให้มันกักเก็บก็ระเบิดอยู่ดีแต่คราวนี้ได้ปล่อยแล้ว ผมไม่มีเวลามากเพราะว่าแบตโทรศัพท์ใกล้จะหมด อันนี้อะไรมีสองปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่มเคลื่อน ปุ่ม อ๋อ ควบคุมปืน อันนี้คืออะไร ยิงปืนกล แล้วควบคุมปืนกลอย่างไรอ่ะ อ๋อ สงสัยควบคุมผ่านการเดิน เฮ้ย ตึกล้ม ตึกล้ม เฮ้ย <laughs> ทำไมตึกมันลอยได้ ภาพก็สมจริงนะ ทำไมอันนั้นน่ะ โอ้ เตะ โอเคกำลังจะล้ม ให้มันล้มทับเราเลย กดค้างได้ไหม กดค้างได้ไหมตกลงอ่ะ เหมือนจะกดไม่ได้นะ ควบคุมปืนใหญ่ ยิงไป เฮ้ย สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ นี่คือการยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ นะ โอเค พี่น้องประชาชนนะ โอเค เฮ้ย เมือง ทำไมมันว่างเปล่าอย่างนี้เนี่ย ช่างมันเถอะ สงสัยเป็นถนนสีฟ้า เนี่ย สงสัยเป็นถนนสีฟ้า โอ้ หรือว่าจะมีทางเดินล่องหน อดยึดยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยอ่ะ หรือว่าจะมีต่อทำลายเมือง แต่ลองเล็งตรงนี้สิ เหมือนต้องเล็งสูงๆเลย สามารถชนต้นไม้ได้ด้วย แล้วก็ระเบิดตัวเองต่อมา อะไร อ๋อ แล้วสั่งมาเคลื่อนที่ได้ไหม เหมือนเป็นที่ปล่อยระเบิดเลย แต่ขอเปลี่ยนที่ได้ไหม เป็นที่อื่น คือตรงนี้มันไม่สวยสักเท่าไหร่ อันนี้ก็มีตึกให้ทำลายน้อย ซูมออก ซูมออก เห็นทั้งเมือง มีอันนี้ ปล่อยระเบิดเหมือนจะเป็นระเบิดที่รุนแรง อันนี้10แหละ กดค้างได้แต่ไม่ได้รัวมากสักเท่าไหร่ ต่อมา โอ้ อันนี้เป็นร้อยแล้วก็ไม่สามารถยิงต่อเนื่องได้ มีลูกกระสุนหนึ่งอ่ะ ต้อง reload ด้วย เออ ต้อง reload อันหนึ่งก็จะ reload นานพอสมควร เหมือนอันนี้จะพลังทำลายน้อย แต่ก็มีลูกกระสุนเยอะแถมยิงรัว ถือว่าเกมทำออกมาได้ดีเลยนะ เออ ต่อมา เหมือนว่าต้องดูโฆษณานะ เออ แล้วแถมเกมนี้มีภาษาไทยด้วย โอ้ เหมือนเราจะทำลายทรัพย์สินแห่งรัฐบาลด้วย กดตรงนี้ อ๋อ มันคือแต้มบอกว่าเราทำลายแบบทรัพย์สินของรัฐบาลน่ะ ทำให้ประเทศนี้เสียเงินไปเท่าไหร่ เออ ประมาณนั้นน่ะ ต้องเสียเงินค่าซ่อมบอม เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ยิงไปเลย ยิงไปเลย เหมือนน่าลงมาสักนิด ยิงไป เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ ตำรวจอย่ามาขวางมาก เออ ยิง ไม่โดนเลย เฮ้ย ขับบนท้องถนนได้ไหม ยิงไปเลย ยิงตึกด้วย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มาเร็ว เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว โห น่าเสียดาย เฮลิคอปเตอร์พัง เอาเป็นว่าเรามาดูอย่างอื่นนอกจากเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มาเร็ว เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เพื่อทำลายทรัพย์สินรัฐบาลให้มากขึ้น ปล่อย เหมือนจะเป็นแผ่นดินไหว เหมือนจะเป็นแผ่นดินไหวนะ เออ โอ้ย แหละ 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 โทรศัพท์ก็ไม่ได้ดีมาก แล้วหน้าด้านมาเล่นเกมที่ภาพค่อนข้างจะสวย แต่ฟิสิกส์กาก อันนี้นกอะไร อ๋อ มันจะเป็นแบบข่าวหรือเปล่า ข่าวพิเศษ มีเฮลิคอปเตอร์ปรากฏบนท้องฟ้า ไปที่เฮลิคอปเตอร์ฉันเชื่อว่ากลุ่มคน รู้สึก เหมือนว่าจะเป็นการออกข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าใช้ AI สุดเสมือนจริงว่าถ้าเกิดอะไรสักอย่าง มันจะเป็นความจริง แผ่นดินไหว เกมผิดพลาด อะไรเนี่ย โอเค เหมือนเราจะทำลายเมืองได้พอสมควร ฟิสิกส์ค่อนข้างสวย แต่ไม่สมจริง <coughs> มาดูอันนี้ ทอร์นาโด โอ้ทำลายตึกได้ไหมทำลายตึก โอ้กว่าจะทำลายได้นานเกิน ต่อมาอะไร ระเบิดนะ มันจะเป็นระเบิด อ๋อเหมือนจะเป็นการติดระเบิดใช่ไหม เป็นระเบิดแบบตามเวลาที่เรากดไปเมื่อกี้อ่ะเออ ดังนั้นต้องกดให้เร็วมากๆเพื่อจะได้แบบทันที กดไป โคตรเท่ ใช่ ฉันเกลียดโฆษณา คนรับผิดชอบดูแลฉันเจนว่าดาว ความดาวตกเริ่มมี โอ้กว่าจะออกข่าวได้ช้าชิบหาย สถิติกดดาวตกอยู่ อย่างรวดเร็วตำรวจมีคนชนหน้ารถของฉัน เรียกข่าวพายุทอร์นาโด หมุนรอบเมืองทำไมคุณกลัวเบาๆอ่ะ กลัวลมเบาๆ อ๋อสงสัยข่าวออกช้าเกินไป ข่าวมันดีเลย ลมพัดเบาๆเหรอเมื่อกี้อ่ะ นอกจากทอร์นาโดยังมีอุกกาบาตด้วยเออ แผ่นดินไหวไป ถ้ายังไม่กลัว ระเบิดไม่เอาแล้วเอาระเบิดนิวเคลียร์หย่อนใส่กลางเมืองไป นี่เรียกว่าระเบิดนิวเคลียร์สงสัยเป็นระเบิดนิวเคลียร์อันแรกของโลกมั้งแบบรัศมีการระเบิดค่อนข้างน้อย แต่ก็พอทำลายตึกได้ เออ ก็ดีอยู่ อันนี้อะไรอะ เหมือนจะเป็นแบล็คโฮลใช่ไหมอะ ช่วยบอกฉันที ออกมาสองลูกเลย ปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆอันนี้เหมือนจะเป็นคลื่นสนามแม่เหล็กด้วย ที่จำได้คลื่นแบบนี้จะทำลายไฟฟ้า แล้วนี่อะไร อ๋อ เสียงจะโซล่าสเมธ ก๊อปมานี่เอง โอเค ทำลาย สามารถขุดเจาะพื้นได้ไหม อยากรู้จังว่าขุดเจาะพื้นได้เท่าไหร่ แบบลึกสุดเท่าไหร่ ขุดเจาะพื้น อุณหภูมิเริ่มพุ่งสูงขึ้นแต่ก็ยังหนาว ที่ต่างประเทศนี้เขาเรียกแบบนี้ว่าฤดูร้อนเหรอ เหมือนจะขุดเจาะได้เท่านี้จริงๆอ่ะ น่าเสียดาย หมั่นไส้เฮลิคอปเตอร์ ติด TNT บนเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ตำรวจแกตายแน่ สำเร็จแต่ของค่อนข้างจะน้อยหน่อย มาดูข่าวกันหน่อย รูขนาดใหญ่ปรากฏที่ไหน โอ้ เหมือนรูอันนี้แปลกๆแฮะ รูอันนี้ดูแปลกๆแฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ อันนี้รูที่เราเจาะ รูขุดขนาดใหญ่สารเสื้อผ้า ถ้าคุณหลีกเลี่ยงรูขนาดนั้น คุณจะปลอดภัย ปลอดภัยงั้นเหรอ ระเบิดนิวเคลียร์จะทำให้พวกสถานที่ที่นี้จะเต็มไปด้วยสารพิษ ไฟฟ้าลัดวงจร ประชา ใช้งานไม่แน่ได้แน่ๆ ไฟฟ้าของพวกแก ท้องฟ้าเปิด เหมือนแบบมีเลเซอร์ยิงอ่ะ ใครต้องการสมาร์ทโฟนและ Wi-Fi เมื่อคุณสามารถเล่นเกมเอาตัว เหมือนเกิด Wi-Fi อะใช่อย่างหนึ่ง Wi-Fi สงสัยเลเซอร์นี่มาก่อน มีแฮชแท็กเกิดขึ้นด้วย จัดว่าดี เมืองนี้ใหญ่ใช้ได้ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้ทำลายเลย ในฐานะที่เราเป็นพระเจ้าที่โรคจิตซาดิสนิดหน่อยนะ ก็ต้องทำลายเมืองเป็นเรื่องธรรมชาติ เหมือนพระเจ้าโกรธเมีย ชอบใช้ให้ไปซักผ้า หมั่นไส้จะมาแจ้งข่าวอะไรนักหนา แค่นี้เมืองก็เหลือตึกเดียวหมั่นไส้ แค่นี้ทุกอย่างก็ถูกทำลายเหลือแต่ซาก รัฐต้องเปลือง 11 ไอเวนแม่ม ดีอุณหภูมิตกเพราะหิมะตกเลย โห ไม่ได้ความเข้าใจความรู้สึกของประเทศไทยเลยว่าแดดมันร้อน เอาเป็นว่า โอ้ มีมุมมองแบบนี้ด้วย เดี๋ยวมุมมองแบบนี้ด้วย มาทดลองมุมมองอันนี้หน่อย รัสเซียทรัพย์สินไปกับเรามากมาย ระเบิดไป เจอลำแสงสักหน่อย ถ้าสมมติว่าเป็นยูโร เตะสลายไปซะ มันสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออก เป็นมุมมองใหม่ที่ดีใช้ได้ แต่ชอบมุมมองแบบนี้มากกว่า เออ เฮ้ย UFO หนีขึ้นแสงตัวเองซะ แต่ไม่รู้ อ๋อ อันนี้คือแบบดูดขึ้นมา ดูดตึกได้ไหม เออ ดูด โห แรงดูดไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ แล้วแบบนี้อ่ะ อ๋อ เหมือนแบบเป็นการดูเมืองเฉยๆว่าแบบอันนั้นอ่ะ เออ ว่าเราทำลายเป็นยังไงบ้างอ่ะ เออ แบบปิดพวกนี้ไปอะ แล้วดูเมืองที่ตัวเองทำลาย อันนี้ก็ตามตั้งค่าต่างๆ อันนี้มีรีเซ็ตที่จำได้ที่เคยเล่นมาเมื่อกี้อ่ะ เออ ภาคหนึ่งจะมีแมปมากกว่านี้ แต่อันนี้มีแมปเดียว สงสัยก็ช่างมาเถอะก็ถือว่ามันก็เป็นเกมที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่อ่ะ เออ ก็ต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นใจให้ผมกับการทำคลิปต่อไปด้วย ถ้ารัฐบาลต้องเสียทรัพย์สิน มีสภาให้ยิงไหมจะได้ฆ่าลุงตู่ เฮ้ย เออ พูดได้มันหมดอำนาจแล้วนี่หว่า แต่มันก็คงน่าจะใกล้จะกลับมามีอำนาจอีกแล้ว โดยมีนายกคือลุงป้อมหรือเศรษฐา <laughs> ชิบหายเลย แต่ก็ช่างมาเถอะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ใครด้วย บ๊ายบายนะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่องมึง <laughs> เออนะจ๊ะ เคยฟังเพลงนะจ๊ะเขาพ่อมึงสิ เออรีบๆจบคลิปดีกว่า เออ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย